ถ้าเกิดไม่มีฟันยังต้องแปรงฟันอยู่หรือไม่
หลายคนอาจจะคิดว่าถ้าเราไม่มีฟันแล้ว เราก็ไม่ต้องแปรงฟันแล้วก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วในช่องปากของคนเราไม่ได้มีเฉพาะแค่ฟันนะคะ แต่ยังมีอวัยวะอื่นๆ เช่น เหงือก ลิ้น กระพุ้งแก้ม เพดานปาก โดยเฉพาะบริเวณลิ้นที่มีตุ่มรับรสอยู่เป็นจำนวนมากทำให้มีพื้นผิวที่ขรุขระ เป็นที่สะสมของเชื้อโรคและแบคทีเรียได้ค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุของกลิ่นปาก หรืออาจจะมีการติดเชื้อจากการสำลักแบคทีเรียลงปอดได้นะคะ ดังนั้นต่อให้เราไม่มีฟันแล้วก็ยังมีความจำเป็นต้องทำความสะอาดภายในช่องปากอยู่ค่ะ ซึ่งสามารถทำได้โดยการแปรงหรือการเช็ดบริเวณสันเหงือกและลิ้นด้วยน้ำสะอาด โดยแนะนำให้ทำเป็นประจำทุกครั้งหลังมื้ออาหาร หรืออย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง เช่นเดียวกับการแปรงฟันปกติ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ยาสีฟันค่ะ และถ้าหากท่านใดมีฟันปลอมอยู่ ก็อย่าลืมที่จะทำความสะอาดฟันปลอมเป็นประจำทุกวันด้วยนะคะ